นะครับ บ้านชั้นครับ ทั้งหมดมีสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวครับพี่น้องอ่าส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม มาดูเบื้องหลังกันเลยนี่ครับ อันนี้มีการเจาะน้ำบาดาลหน่อยครับ ดูเบื้องหลังของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวคอยดูช่องหลักศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ